โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ channel มาเช่นเดิมเนาะ นี่ก็อยู่ในบอส ตัวนี้น่าจะตึงที่สุดแล้วครับตั้งแต่ตีมา เป็นนาคานะครับ ขั้น 6 ก็ตัวนี้เรียกได้ว่า ถ้าเลือกจากบรรดาทั้งหมดนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะยากสุดแล้วนะสำหรับผม เพราะว่ามัน mechanic ก็คือเยอะนะครับ แล้วก็ พลาดนิดนึงก็คือตายนะครับ เพราะว่า skill บอสมันแรงแรงจัดเลยครับ โอเค เริ่มมาก็เริ่มเลยนะครับ นาคาขั้น 6 ตอนแรกนะครับบอสจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแค่ phase เริ่มต้นเท่านั้น แต่ว่าการที่คุณเห็นมันเป็น phase เริ่มต้นนะครับ มันก็ อาจจะตายได้นะครับ เฮ้ยตัวผมในคลิปนี่คือไม่ได้สติแล้วนะครับ เปิดมาถึงคือปีนเสาเล่นแล้ว แล้วก็ลืมไปว่าเฮ้ยเราต้องตีเสานะ ผมหยุดเวลาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นท่าโจมตีทั่วไปนะครับ standard เลย คือถ้าเกิดเห็นบอสชูคอขึ้นมานะครับ แล้วก็มีลูกแก้วน้ำขึ้นมา แปลว่าบอสจะระเบิดทั้ง map นะครับ ให้คุณเตรียม iframe นะ เพราะว่าไม่งั้นโดน damage แรงนะครับ โอเคเนาะ อันนี้เป็น phase แรกครับ ลูกแก้วเลยเป็นน้ำอยู่ ถ้า phase 2เป็นลูกแก้วไฟนะครับ ก็ไม่ต่างกันครับ เป็นท่าคล้ายกัน ทีนี้เปิดมาให้คุณตีเขาเรียกว่าอะไรเสาบ้านมันนะตรงกลางเนี่ย ตีให้มันดูดเหมือนเป็นความมืดเข้าไปนะครับ พอตีเสร็จแล้วบอสจะโผล่ขึ้นมาให้คุณตีได้ โอ้อันนี้ยังนะครับ เมื่อกี้ระเบิดลูกแก้วไป ผมไม่ได้ระวังด้วย อันนี้รอบอสขึ้นมาก่อนนะครับ ธรรมดาครับ ตัวนี้จะนิสัยเสียนะ ก็คือเรียกว่า ลีลาเป็นเลิศนะครับ คือกูตีเสาไปตั้งนานแล้ว คือรอมึงขึ้นนี่คือนานมาก อันนี้ก็ปกตินะครับ บอสยังไม่ได้เหลี่ยมเท่าไหร่นะครับ คุณก็ตีตามปกติ ตรงเนี้ย คุณระวังนะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นบอสมันเอียงคอแปลว่ามันจะ กัด หรือไม่เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันฉกเหรอ เป็นงูนะ มันฉก ท่านี้มันติด stun นะครับ แล้วจะมีท่าหนึ่งจะคำราม stun เหมือนกัน เวลาพ่นน้ำอะไรเงี้ย ต้องระวังนะครับ มันจะเป็นท่าที่แบบว่าเอาไว้ขัดเวลาคุณจะตีมันนะ เพื่อที่จะให้คุณเสียเวลามากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ตีต่อได้เลยนะครับ สังเกตนะเมื่อกี้ซีซีทันเลยไม่เป็นไรนะครับ แล้วมีท่าหนึ่งมีท่าพ่นน้ำ ถ้าไม่ทันก็ติดซีซีเนาะอันนี้ผมพลาดนะครับ ติด เมื่อกี้เอา front guard ขึ้นเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ super arm นี่ก็ชิวๆครับ ตีธรรมดา ตีได้จนบอสเลือดหมดเลยครับ โอ้ แต่บางครั้งถ้าเกิดตีไม่ทันอ่ะ คุณต้องตีตรงนี้ประมาณ2ครั้งนะครับ โดยผมเอาตัวคุณโนะมาลงอ่ะ ตรงนี้ก็ตีประมาณ2ครั้งกว่าจะผ่าน เดี๋ยวบอสจะไปละไปละ พอบอสไปปุ๊บ ให้คุณระวัง สายฟ้าสีฟ้านะครับ ที่มันจะผ่านทั้งแบบ แล้วก็พยายามตีเสาตรงกลางไปด้วย โอเค นี่เดี๋ยวรอบอสขึ้นมาอีกรอบ ทุกครั้งที่มัน เหมือนเสาบ้านมันดูดควันอะไรเข้าไปเดี๋ยวบอสจะโผล่มา อันนี้ตีไม่ได้นะครับ รอก่อน อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ จะปีนเล่นเนาะ เดี๋ยวตกไปน้ำเดี๋ยวชิบหาย ถ้าตกไปน้ำก็บอสตีฟรีนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะตายเอง อันนี้ รอโผล่เนาะโอเคมาละ อันนี้สังเกตนะครับว่าบอสจะเริ่มแล้ว เริ่มโกงคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณดูดีอ่ะคุณจะเห็นว่าตรงที่บอสอยู่อ่ะดันมีนี่อยู่ด้วยนะครับเป็น เมฆฝนของมันเนาะ ถ้าเกิดคุณไปชนอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า phase นี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่า phase ต่อไปถ้าเกิดคุณไปชนเมฆฝนอ่ะมันจะเกิดเป็นพายุนะครับเหมือนพายุฮัทซินอ่ะ แล้วมันจะทำ damage กับคุณเรื่อยๆเลย ประเด็นคือถ้าบอสโผล่อย่างเงี้ยคุณอาจต้องเลือกนะว่าจะตีบอสดีไหมหรือไม่ตีดีกว่าเพราะว่า บางทีแบบทำให้เราตียากมากตรงเนี้ย ยังไงก็ตรงนี้คิดดีๆนะครับแล้วก็ตีให้ถูกด้วย พยายามตีเหลี่ยมให้มันดีๆถ้าเกิดคุณไปชนเมฆอะจะเสียนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยจะพอตีได้อยู่แต่ตียาก แล้วก็ระวังนะครับจะมีสายฟ้าตกลงไปเรื่อย ไม่ไหวก็ออกมานะครับอย่าฝืน โอเคนะครับอุปสรรคเยอะไม่ให้ตีง่ายๆบอสบอกกูขวางเต็มที่ โอเคทีนี้ก็น่าจะทันนะครับบอสน่าจะตายละ โอเคจบนะครับการ ครึ่งแรกนะครับไม่เรียกว่า phase ดีกว่าครึ่งแรก บอสจะตายนะครับแล้วก็ฟื้นใหม่ในสภาพที่เรียกว่าเปลี่ยนจาก phase ที่ว่าใช้น้ำกลายเป็นไฟ ซึ่ง เปลี่ยนจากพ่นน้ำพ่นไฟครับทีนี้เปิดมานะครับบอสจะชูคอกันเลยคุณเตรียมตัวนะครับ บอสจะพ่นไฟมาข้างหน้านะครับหรือไม่บางทีจะพ่นกวาดอันนี้ต้องสุ่มเอาเองว่าเป็นท่าไหน พอพ่นเสร็จแล้วบอสจะปล่อยคลื่นน้ำมากระแทกแล้วครับยังไงก็เตรียม iframe ดีๆนะครับตั้งสติดีๆ อ่ะเดี๋ยว จะสตาร์ทแล้วยังไงก็ ลองดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบอสจะพ่นไฟก่อนตอนแรก อันนี้พ่นหน้านะครับเผอิญเป็นพ่นหน้า เรา iframe หลบได้เลยหรือมันจะถอยมาก็รอดแล้ว อันนี้คลื่นน้ำนะครับ iframe หลบด้วย ถ้าไม่ทันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลงไปดิ้นนิดนึง นี่ก็รอบอสก่อนนะครับ บอสไปไหนวะ อันนี้โอ้ยแย่ละ อันนี้หยุดก่อนนะโอเคคุณสังเกตเนาะจะมีวงแดงขึ้นมาวงแดงนี่คือสายฟ้านะครับ สายฟ้าจากสีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแทนในเฟสนี้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเห็นบอสม้วนตัวชูคอเตรียมฉกอย่างเงี้ยแปลว่ามันจะพ่นไฟนะครับ การที่มันยกตัวอย่างเงี้ยมันจะพ่นไฟจาก นับเป็นทางผมนะครับทางหน้าจอเนาะก็คือขวามือผมมันจะพ่นขวาจากขวามาซ้ายนะครับ พยายาม iframe แล้วก็ไปอยู่ทางขวาสุดนะครับแล้วคุณจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่า iframe คุณเยอะคุณ iframe อยู่กับที่ก็ได้นี่พ่นขวานะครับหลบนะ โอเคประมาณนี้เนาะท่านี้ ถามว่าไม่หลบรอดไหมก็ตายนะครับ โอเคแล้วก็ทีนี้โอ้โหไม่ค่อยดีรัวนะครับตรงนี้จะเป็นเมฆฝนเกิดขึ้นนะครับ ในการที่คุณจะเล่นในเฟสต่อไปเนี่ยคุณต้อง เอาตัวคุณนะครับไปยืนในเมฆฝนแล้วก็ยืนบล็อกไว้นะครับเสร็จแล้วเกิดพายุแดงขึ้นมา ให้คุณลากพายุแดงเนี่ยไปหาไอ้โคมตรงกลางนะครับ แล้วมันจะมีอีเวนต์ลูกแก้วเกิดขึ้นให้คุณเล่นนะครับเป็น phase ของมัน อันนี้ไปยืนบล็อกนะครับอย่าเอาตัวไปรับนะแรง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพายุมานะครับไปยืนบล็อกตรงกลางเนาะ อันนี้บอสกัดพอดีครับผมโดน บอสจะเป็นอย่างนี้ครับจะปวดเราอ่ะลูกแก้วเกิดแล้วนะครับ ลูกแก้วเนี่ยคุณสังเกตง่ายๆนะครับว่า ใน phase นี้จะมีลูกแก้วโผล่มาประมาณ ไม่รู้กี่ลูกอะถ้าเป็นปกติมัน 3-4 ลูกเนาะแต่นี้มัน tier 6แม่งเกิดมาเป็น10แล้วมั้งเนี่ย สังเกตง่ายนะครับให้ phase เนี้ยให้คุณตีลูกแก้วที่มีสายฟ้า ลงไปจากพื้นนะครับทั้งหมด ก็สังเกตเนาะว่ามันจะมีอันนึงแปลกก็คืออันซ้ายสุดเนาะซ้ายสุดคือไม่มีสายฟ้า สายฟ้าที่มันปักลงไปจากพื้นเห็นไหม อันซ้ายเนี่ยคุณต้องเก็บไว้ตีทีหลังนะครับ ส่วนอันขวาเนี่ยให้คุณตีทิ้งให้หมด โอเคนะครับพอตีทิ้งเสร็จแล้วก็เก็บอันซ้ายไว้พอพื้นเป็นสีทองก็ให้คุณ ตีอันที่ไม่มีขาทิ้งได้เลย เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนนะครับ อันมีขาคือตีทิ้งให้หมด ผมจะเรียกสายฟ้าเป็นขาแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่าย นี่ก็ตีเนาะตีปกติ ระวังนะครับว่าระหว่างคุณตีอ่ะบอสจะโผล่มาปวดเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้มาระเบิดไฟนะครับเตรียม iframe หลบด้วย อย่ามัวแต่ตีลูกแก้วนะครับเพราะว่าบอสมันจะป่วน อันนี้ตีครบแล้วนะครับเหลืออันไม่มีขาทิ้งไว้อันหนึ่ง ทีก็รอดูถ้าผ่านพื้นจะสีทองนะครับ อันนี้สีทองเนาะผมตีอันนี้ทิ้งก่อนเลย เฮ้ยลูกแก้วไฟ iframe นะครับ โอเคนี่ก็พอเป็นสีทองปุ๊บเดี๋ยวบอสจะเตรียมโผล่ขึ้นมาให้คุณตีนะครับยังไงก็ ตั้งสติดีนะครับแล้วก็เตรียมใช้ปั๊มอาชีพเลยก็ได้ มันจะให้คุณตีประมาณแป๊บหนึ่งอ่ะคุณต้องเล่น phase อย่างนี้ประมาณ3รอบนะครับในของ tier 6เพราะว่า โอเคนี้มาแล้ว ตีได้เลยนะครับปกติ เหมือนเดิมนะครับระวังท่าเอียงตัวท่านี้ แล้วก็ท่าฉกนะครับมันจะมี เป็นแบบติดสตัน ตีได้ตามสบายนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรปวดแล้ว ไม่ฝนใจร้ายก็ยังไม่มานะครับเดี๋ยวจะมาอะไรนี้แหละเริ่มมาแล้ว อันนี้ระวังสายฟ้าแดงนะครับเพราะว่า พอขึ้นไป tier 6อะ แรงเฉยแรงจัด ดีไม่ดีแม่งแรงกว่าบอสอีก ตีได้เสี้ยวหนึ่งนะครับ 25% บอสบอกไปแล้วเจอกัน นี่ก็มีฟ้าผ่าตกไปเรื่อยนะครับยังไงก็หลบไว้ก่อน อย่าไปโดนนะครับแรงจัด ทีนี้เดี๋ยวคุณต้องรอเข้า phase ต่อไปนะครับแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าบอสข้าม phase หรือเปล่าน่าจะไม่ข้ามนะ โอเคนี่จะเป่าครับ iframe หลบไป แล้วฝนเจอนะครับเหมือนเดิมชนลากเข้ามา เอ้าไม่มาวะ ต้องชนมาถ่ายเนาะ มีบอสกัด ดีนะโดนเฉียด โอเคนี่ลากพายุมานะครับ นี่ก็ใน map เนี่ยมันจะมั่วนะครับก็คือเหมือนมีพายุมีอะไรพวกนี้แล้วก็มีบอสป่วนไปแล้ว นี่บอสโผล่มาระเบิดพื้นพอดีนะครับ สังเกตนะ โอ้โห เข้า mechanic พอดีแล้ว เดี๋ยวผมเบรกตรงนี้ก่อนกัน โอเค สังเกตนะครับ ตีลูกแก้วรอบ2เนี่ย จะมีลูกแก้วออกมาทั้งหมด3ลูกนะครับ จะมีลูกที่มีขา2อันนะครับ แล้วก็ลูกที่ไม่มีขาอันหนึ่ง ทีเนี้ยคุณต้องตีอันที่มีขากับไม่มีขาคู่กันอะ ในที่เดียวกันนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นพายุ2สีแล้วก็ปั่นด้วยกันนะครับ พอพายุ2สีปั่นด้วยกันแล้วอะมันจะเป็นสีแดงกับฟ้านะครับ แล้วคุณจะสามารถ ผ่านเฟสนี้ไปได้ ทีนี้คือบางทีผมไม่แน่ใจว่าลูกแก้วมันจะเกิดที่เดียวกันหรือเปล่า แต่นี่คือนับว่าโชคดีนะครับว่ามันเกิดตรงข้างหน้าผมตรงหน้านู้นอะเห็นไหม2อันคู่ แปลว่าอันเนี้ยผมตีทิ้งได้เลยนะครับ โอเคเนาะก็ตีอันนี้ทิ้งอันนี้มีขาทิ้งไป แล้วมาฝั่งนี้นะครับ จะมีอันมีขาและไม่มีขานะครับก็ตีทิ้งทั้งคู่ และให้คุณเข้าไปยืนในวงสีฟ้านะครับ ก็คือวงพายุฟ้าแหละ และให้พายุ2สีครับมันมาชนกัน พอชนกันแล้วตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยจากพายุนะ แต่ว่ากับบอสนี่ไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่า ยังไงก็ iframe หลบไปได้เนาะ ปลอดภัยกว่า โอเคเรียบร้อย อันนี้ถือผ่านเฟสนะครับ เดี๋ยวพื้นน่าจะเป็นสีทอง เอ้าไม่เป็นวะ ผ่านแล้ว อ๋อ มันทองไปแล้วป่ะ ตีได้ไหมโอเคตีได้ ตีก็ตีปกติไปเลยนะครับ ไม่มีอะไร ระวังบอสพ่นไฟพ่นอะไรด้วย แต่จริงอยู่ใต้ตัวมันไม่ค่อยโดนอะไรนะครับ ถ้าอันนี้ จะโดนแต่พวก สายฟ้าอะไรพวกนั้นมาป่วน ยังไงก็เวลาตีเก็บ skill ไว้ออกด้วยนะครับ ยังไงก็ เรียกได้ว่าเหมือนผมอาจจะวน skill แปลกๆนะ เพราะว่า เก็บ skill ไว้หนีแล้ว โอ้โห น่าใกล้เป็น phase แล้วมั้ง สังเกตว่าถ้าเกิดผ่านจุดจุดหนึ่งจะเป็นฟ้าผ่ารอบตัวก่อนนะครับ บอสจะเคลียร์แล้ว อุ้ย เกือบไป ดีนะหลบทันตรงนี้ อันนี้เมฆมานะครับ แปลว่าผ่าน phase นั้นไปแล้ว มาอีก phase หนึ่งนะครับ เหมือนเดิม เข้าไปยืนรับฝนนะครับ แล้วก็ลากพายุเข้าไปชนกับไอ้นี่โคมไฟ ดูบอสไปด้วยนะครับ เผื่อบอสโผล่ป่วน นี่บอส พ่นไฟนะครับ เอาเลยป่วนไปแล้ว นี่ก็ iframe ก่อนเนาะ โอเค มา phase นี้นะครับ สังเกตง่าย จะมีลูกแก้วเกิดขึ้นประมาณ6ลูกมั้ง มันจะมีอันนึงอยู่ตรงกลาง แล้วก็ที่เหลืออยู่ขอบนะครับ ทีนี้ ให้คุณตีอันที่เป็น อยู่ตรงขอบๆนะครับ ตรงไหนมีน้ำเดือดๆผุดขึ้นมา อันนั้นให้คุณตีทิ้งนะครับ สังเกตเนาะ มันจะเป็นน้ำเหมือนกระเด็นแล้วก็น้ำเดือดอะ คืออันนั้นแปลว่ามันร้อนนะครับ แปลว่าให้ตีทิ้ง โอเคนะครับ อันนี้อย่างข้างหน้าผมเนี่ย อันนี้คือสังเกตนะครับ รูปมัน stop เนาะ มันจะมีน้ำเดือดขึ้นมาอยู่ คืออันนี้ตีทิ้งนะครับ จะมีอยู่ที่3อันเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้จะตีทิ้งอันหนึ่งก่อน อันนี้อันหนึ่งครับ อันที่2เสร็จแล้วขาดอีกอันหนึ่งครับ อ่ะอันที่3โอเคแปลไปเรียบร้อยนะครับ นี่บอสเป่าบอส โอเคนะครับเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย ที่น้ำนั้นอันนั้นไม่ใช่นะมันบอสขยื่นพอดีผมมองนี้แล้วสับสนนะครับเกิดขึ้น นี่ก็มองดูครบแล้วอ่ะ3ลูกชัวร์แล้ว ถ้าคุณมั่นใจแล้วก็ตีนี้ทิ้งเลยครับ ตอนนี้อันนี้มีขาทิ้งเนาะคืออันกลางแหละ มีบอสโผล่มาโฉบนะครับลบก่อน แปลว่าผ่านแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแสงสีทองแล้ว หลังจากเฟสนี้คุณก็ตีบอสได้อย่างชิลๆสบายใจแล้วนะครับ สังเกตนะว่า <laughs> อ๋ออันนี้พายุอยู่ข้างด้วยระวังนะ แต่ตีได้อยู่นะครับสบายสบาย ระวังเลือดด้วยนะครับสายฟ้าแรงเนาะ ถ้าเกิดว่ามัน แรงเกินไปจนเลือดคุณจะตายถอยมาก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเสี่ยงวัดต่อไปนี่ไม่คุ้มหรอก สตันนี่ ลองสตันนั่นแหละครับบางทีแบบโดนมันกัดแล้วสตันแล้วแบบสายฟ้ามันลงพอดี อุ้ยโดนอะไรไปเนี่ย อันนี้ เฟสใหม่นะครับ หยุดตรงไหนดีตอนนี้ อ่ะตรงนี้แล้วกัน สังเกตนะตรงเสาคุณอะ เกริ่นนะมินิเกมตอนแรกเวลาคุณเล่นอะคุณจะได้แสงมันมีสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเขียวมาวนรอบๆใช่ ทีนี้คุณต้องดูว่าเสาคุณอะตอนเนี้ยสีไหนมันหายไปนะครับถ้าสีไหนหายอะให้คุณไปตีแล้วสีมันจะกลับมานะครับสังเกตนะของผมเนี่ยรูปมัน ไม่ชัดนะครับแต่เป็นสีฟ้าอันเดียวเนาะแปลว่าผมโชคดีจัดนะครับสีแม่งหาย2อันเลยแปลว่าผมมีสีฟ้าแล้วผมต้องตีสีแดงกับเขียวนะครับจะมี2สีที่ต้องตี โอเคนะครับตามนี้ นี่ก็ตีแดงปึ๊บ นี่ตีแดงแล้วนะครับ นี่ก็เหลือตีเขียว เห็นไหมครับสีแดงมาหมดละ ตีเขียวต่อเลยปึ๊บ พอเขียวเสร็จก็น่าจะผ่านใช่ไหม พอเขียวไม่เข้าเอาเขียวเข้าแล้วโอเค อันนี้แปลว่าโอเคนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดตีผิดไปอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็รอบสุดท้ายนะครับน่าสบายแล้วโอ้โหบอสจะเหลี่ยมนะครับโหใจพายุอีก นี่ก็ระวังนะครับ อันนี้คือวัดใจแล้วอีกนิดนึงก็คือผ่านแล้ว เพราะว่าเล่นครบแล้ว4รอบแล้วก็ตรงนี้คุณตีน่าจะเรียบร้อย เหมือนไมค์ผมมันจะช็อตๆเลยนะเริ่มไม่แน่ใจ อ่ะอันนี้ไม่เป็นไรแล้วครับตีสบายแล้วผ่านได้แล้ว เรียบร้อยนะครับอันนี้ จบไปกับนาคา <laughs> tier 6นะครับไม่ได้เอาฮัทลงผ่านนะโอ้โหลงผ่านเฉยโอเคผมตีไป9นาทีนะครับถือว่าลงนานมาก อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ถนัดด้วยนะโอเค ยังไงก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็จะทำให้ครบทุกตัวเนาะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ